สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้สิพามาเมืองต้นบักหุ่งกระเทย มาจ้ามาตามมา มาจ้าพี่น้องมาเมืองใกล้ๆมาเมืองใกล้ๆนี่ต้นบักหุ่งกระเทยหรือต้นบักหุ่งสายเด้อพี่น้องนี่มันบ่เป็นหมาก เห็นแต่ใน YouTube เห็นแต่ใน YouTube เพิ่นบอกว่าอั่นให้ตัดยอดมันแล้วก็เอาถุงพลาสติกมาคลุม แล้วเรามาเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้อง แล้วอีกเดือนสองเดือนเรามาติดตามผลเด้อ เดี๋ยวอ่ะ เดี๋ยวสิพาเฮ็ดคือ คือตัดยอดทิ้ง ตัดยอดทิ้งเด้อพี่น้องเด้อ ตัดโชะเลย หนึ่ง สอง นี่ นี่เด้อพี่น้อง อันบางคนเพิ่นก็เอาไปลวกกินเด้อจ้านี่ บางคนเพิ่นก็ไปลวกกินข้อยบ่กล้าลวกดอกข้อยบ่กล้ากินดอก มันคือสิขมว่ะ อ่ะ อ่ะมาดูครับ อ่ะมาดูใกล้ๆครับ นี่เอาถุงพลาสติกมาปิดไว้เด้อพี่น้องเด้อ นี่แล้วก็มัดให้มันแน่นๆ เพิ่นว่ามันสิ มันสิเป็นนั่น มันสิแตกยอดมาอีกแล้วมันสิเป็นนั่น มีหน่วย ซุมนี้เฮ็ดจั่งใดมันก็บ่มีหน่วยนี่ นี่ อ่า เดี๋ยวหลังจากนั้นสิพามาเบิ่ง นี่ อ่ะ ได้แล้ว ประมาณนี้เด้อพี่น้องนี่คลุมไว้ เดี๋ยวสิไปหาเสือกมาผูกอีกก่อน นี่จั่งใดมันก็บ่เป็นหมากพี่น้อง เพิ่นเอิ้นว่าหุ่งกระเทย เนี่ย นี่ต้นนี้ยังสิได้กินหมาก นี่ ต้นบักหุ่งตัวผู้ตัวเมียนี่ต้นนี้ อืม นี่ก็หกหก ต้นนี้สิได้กินหน่วยบ่นี่ต้นนี้ นี่เด้อยอดมันนี่ อยากลองเอาไปลองลวกกินเบิ่งอยู่ดอกพี่น้อง แต่ข้อยบ่กล้าดอก เนาะ สิไปกล้าลวกกิน โอเคเด้อพี่น้องเด้อ อีกเดือนสองเดือนหรือเดือนหนึ่งที่จั่งมาเบิ่งใหม่ ถ้ามันบ่ตายก่อน เนาะ เจ้าว่าบ่ นี่พ่อบ้านข้อยกำลังมาตัดหญ้า รกหลาย โอเคนะคะ โอเคนะคะ โอเค โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ